ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ ค่ะวันนี้ผมมีภารกิจหนึ่งจะไปตะลุยด่านกับลูกกระจอก เอ้ย ไม่ใช่ ลูกพี่ เป็นด่านเกี่ยวกับสีฮะ เขาบอกว่าถ้าผิดสีเท่ากับตาย ฟังดูน่าสนใจใช่ไหม ไปดูกันเถอะว่าเราจะรอดหรือตุยเย่ฮ่าฮ่า เออพี่ร็อค
เฮ้ยว่าไง
ที่นี่แหละฮะ ดูสิ
นี่มันอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมเต้นได้ด้วยพี่ร็อค จืบปะจืบจืบปะจืบ เอื้อ อ้าว ผมโดนเตะทิปฮะ
ปวดท้องเหรอ
พี่ร็อคฮะด่านนี้เขาบอกว่าเราต้องยืนให้ถูกสีถ้าผิดสีเราจะตุยเย่นะคะ
อย่างนั้นน่ะเหรอ
ผมอยากได้บ้างอ่ะ เฮ้ยพี่ร็อค มีเกาะหลังของพี่ร็อคเป็นกระต่ายอ่ะ
หึ เออใช่กระต่ายเหรอ
เฮ้ยผมอยากได้ไดโนเสาร์ด้วยเฮ้อได้ไง
เฮ้ย
เอาวันไหนดีอะยูนิคอร์นแม่มุงมิง
อ้าวกดไม่ทัน
นี่เราขี่ยูนิคอร์นพร้อมกับหมีและไดโนเสาร์พลุงพลังสุดๆเราต้องไปอยู่สีชมพูฮะ
เฮ้ย
เราต้องไปอยู่สีชมพู ฮะ
เฮ้ย
ลาก่อยพี่ล็อกพี่ล็อกตุยเย่ สีน้ำตาลสีน้ำตาลเออรอดู เออผมก็ตุยเย่
ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
พี่ล็อกผมอยู่บนหัวพี่ล็อก
ออกไปเหม็นตูด
เฮ้อ
เมื่อกี้เราทำอะไรกันนะแฟรงค์
เราไปตุยเย่กันแบบโง่ๆมาฮะพี่ล็อกมันเหมือนว่าเราจะเก็บฟักทองได้ด้วยอ่ะ
เก็บไปทำอะไรอ่ะ
เนี่ยมันเก็บฟักทองได้ด้วยพี่ล็อก โอ้
เฮ้ย
ด่านต่อไป คราวนี้เราจะไม่พลาดสีขาว เย้สีขาว
ไม่ได้กินบอกเลย
สีเหลือง เอ้ยสีเขียว
สีเหลืองยังไงวะ
เฮ้อ โอ้ตรงนี้นี่แออัดมากๆเลยฮะพี่ล็อก สีเทา เย้ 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 สีแดงโอ้พี่ล็อกเราอยู่อันเดียวกันฮะ
นี่ฉันจะกวาดลานแกนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
สีเขียวโอ้ไกลมากสีเขียวอึบสีเขียวอึบเย้
โอ้ไกลมาก ไกลมาก ไกลมาก
เรายังอยู่พี่ล็อกสุดยอด
เฮ้อแน่นอน
สีดำผมอยู่สีดำอยู่แล้วเฮ้ยเราเหลือสี่คนสุดท้ายพี่ล็อกเราโคตรเท่ สีขาว
โอ้ไม่ไกลมาก
สีขาว
โอ้ไม่ไกลมากเออ
เย่เย่ เฮ้ยสีฟ้าอยู่ไหนอะไม่มีเออมันไม่มีเฮ้ยสีฟ้าอยู่ไหนอะ
โอ้โหทัน
เฮ้ยสีฟ้าอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ ไม่มีเออมันไม่ม
โอ้โหทัน วินาทีสุดีท้ายลาก่อนนะแฟง
โหพี่ร็อคยังอยู่เลยอะฮะทุกคน
ใช่ ฉันจะต้องเอาถ้วยรางวัลกลับไปฝากไอ้หมาโง่ให้ได้
สุดยอดเลยฮะ
Oh my God.
อ้า
พี่ร็อคกำลังจะตุยเย่ฮะพี่ร็อคกำลังจะตุยเย่ฮะพี่ร็อคตุยเย่พี่ร็อครู้อะไรไหมฮะ
อ้า อะไรแหละ
จริงๆมันมีสีขาวอยู่ข้างๆพี่ร็อคด้วยเมื่อกี้
จริงเหรอ
เฮ้อ
ทำไมฉันมองไม่เห็นล่ะ
พี่ร็อคตาถั่ว เจ้ยคนนั้นกลายเป็นตัวบึ้ม
เฮ้ยอ๋อเพราะเขาเป็นผู้ชนะยังไงล่ะแฟง
เฮ้ยผมอยากตัวใหญ่แบบนั้นบ้างอะ
งั้นเราก็ต้องชนะเกม
ผมจะเอาเฮ้อ
มาเกมจะเริ่มแล้วแฟง
เอาวันไหนดีเอาผีเสื้อมุ้งมิ้งฟูดฟูด
โห
โอ้โหพี่ร็อค เราบินได้แล้วเป็นผีเสื้อ สีม่วงเฮ้อ
แต่ถ้าเราบินได้เราก็ไม่ต้องกลัวตกนะสิ
อ๋อมันเป็นปีกที่ตกแต่งเฉยๆฮะ สีเขียว เย้ เย้
ฮ่าฮ่าไม่ได้กินหรอก
สีขาวโห easy มากๆสีเขียวนี่ สีเขียวเข้ม สีดำ
โอ้ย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 
นี่ไงสีดำเย่เย่เราต้องชนะได้แน่ๆเลยพี่ร็อค เย่โอเจ๊คนนั้นล่วงไปแล้ว
เจ๊คนนั้นเข้าไปแล้ว
สีขาว
ใกล้แล้วแฟง
เสือปะเออสีแดงอ่อนเสือปะเออสีแดงอ่อน
อ้า อ้า
ลาก่อยพี่ร็อค
สู้สู้แฟงสู้เขา
สีแดงอ่อนผมจะต้องเป็นตัวใหญ่ผมจะต้องเป็นตัวใหญ่
แฟงสู้สู้
สีเขียวเข้มสีเหลืองเจ๊เจ๊ต้องแพ้ผมแล้วล่ะเพราะผมเป็นฮัสกี้สีเขียวผมไม่ยอมแพ้หรอกผมจะชนะสีสีเทา
สีเทาสีเทาข้างซ้ายข้างซ้าย
เฮ้อ
สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าสีแดงสีแดงสีแดง
สีฟ้า ผมผมอยู่สีแดงอยู่แล้ว
เฮ้ยเจ๊เกือบแล้วเจ๊สีม่วงสีม่วงสีม่วงซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
โอ้ไกลมากนี่นี่นี่
โอ้ย
เฮ้อ
หัวใจจะวายหัวใจจะวาย
เฮ้อ เฮ้อ เขียวเข้มเขียวเข
เก็บเข้มเก็บเข้มเร็วๆแฟงแฟง้
ม
It was at this moment that he knew. He fucked up.
มาแฟง เข้มเร็วๆแฟงแฟง้
เขียวเข ม
มาแฟง ไม่แฟงอีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวผมก็จะได้แล้ว ว้าวเออเอาวันนี้มา tower
โอ้ไหนนี้เป็นบันไดอ่ะ
สีม่วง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 
สีดำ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 สีที่เหมือนกับไข่ของแฟรงค์ยังไงล่ะ
สีดำ เออไข่ผมสีชมพูมุ้งมิ้ง สีเขียวเฮ้ยคนละเขียวเกือบตุยเย่แล้วฮะ
<laughs> เกือบเหมือนกันนะ
โอ้ยคนเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้ว เจอน้ำเงินเข้มอันไหนล่ะทีเนี้ยน้ำเงินเข้มเออตายเออพี่ร็อคยังอยู่เหรอฮะ
<laughs> อ้าวแน่นอน
นั่นไงพี่ร็อค สีดำฮะพี่ร็อค สีชมพูฮะพี่ร็อค
ไม่น่า
ลาก่อยภารกิจวันนี้คือเราจะต้องเป็นตัวยักษ์ให้ได้นะคะพี่ร็อค
ไกลเหลือเกิน ทำไมเราตายทุกตาเลย
เรา กากไงคะ ดูพี่หุ่นเขาเต้นโชว์ด้วยอะพี่ร็อคผมอยากทำอย่างนั้นมั่งอะ ผมอยากเกามั่งอะผมอยากตัวใหญ่บ้างอะผมจะไปเต้นบีบอย
ไม่เป็นไรแฟรงค์ยังมีเกมหน้าให้แก้ตัว
เราคนใดคนหนึ่งได้ก็ถือว่าได้ร่วมกันแล้วกันนะคะ
ก็ได้
โอ้อันกลมๆอ่ะอยากเล่นกลมๆอ่ะ เอาวันนี้
โอ้ โอ้
ผมคิดถูกคิดผิดฮะ
ยากกว่าเดิมไหมเนี่ย
เฮ้อ
เดินยากด้วยนะเนี่ยด่านเนี้ย
ใครเลือกโอ้อันกลมๆอ่ะอยากเล่นกลมๆอ่ะเอาวันนี้เอาวันนี้ สีม่วง สีเขียวไกลมากเกือบตุยเย่ ผมตาย
โถแฟง
เออทำไมผมจะต้องตายคนแรกๆตลอดเลย กากไงคะ พี่ร็อคสู้สู้สีเขียวอยู่ข้างหลังพี่ร็อคก็
เย่ เอาเอาเอานี่ไม่ใช่เขียวเหรอ
เฮ้อเกมจะเริ่มแล้วพี่ร็อคเอาอันดอกไม้ สีม่วงม่วงอ่อนม่วงม่วงอะไร สีแดงสีแดง สีฟ้าสีฟ้า เราต้องชนะไม่ผมก็พี่ร็อคอ่ะเราต้องดาวไกลมากสีน้ำเงินเข้ม
มาโง่ตามฉันมา มาโง่ตามฉันมาแล้วแกจะชนะแน่นอน
โอ้ได้เลยค่ะลูกพี่ สีม่วง
มานี่เร็วมานี่เร็ว
ลูกพี่ทางใกล้ๆมีทำไมลูกพี่ไม่มาฮะ
<laughs> อย่างนั้นเหรอ
เขียวเข้ม สีฟ้าเออฟ้าฟ้า เออเออคนนั้นไปแล้ว
โอ้ยเหลือไม่กี่คนแล้ว
สีเหลือง สีเทาไหนว่าสีเทา โอ้โห
อ้าตุยเย่
ลาก่อนสีเทาโอ้โห
อ้าตุยเย่
ลาก่อนตุยเย่ตุยกันหมดเลย
<laughs> ตุยเย่กันหมด
ไม่มีใครชนะเลยฮะ เย่เราตุยเย่กันทั่วหน้า โชว์สเต็ป โชว์สเต็ป พี่เหรอ
โอ้เราเป็นโกคูอ่ะ
ครั้งนี้แหละฮะ
ที่เราจะแพ้ <laughs> เหมือนเดิม
ต้องชนะสิฮะ
เราได้ขี่เมฆด้วยนะตาเนี้ย
ใช่ โอ้โห ทุกคนมากระจุกอยู่อันนี้หมดเลย อ้าว ไอคนนั้นตุยเย่ ผมจะตั้งใจเล่นแบบจริงจัง ผมจะเปิดสัญชาตญาณ husky อย่างเต็มร้อย เปอร์เซ็นต์
Oh my god!
เขียวเข้ม สีม่วง เขียวอ่อน สีเทา
โอ้ไม่มีใครตัวเย่เลยเหรอ
ผมจะต้องชนะ ตอนนี้ผมจริงจังเกมมิ่งฮึบ มันโดดไม่ได้ด้วยนี่นะ
เอ้ยเหลือสามคนแล้วแฟง
สีฟ้าอ่อนโอ้โห ตุยเย่เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอ้ยเรายังรอด
สีม่วง สีดำ
สุดยอดทำไมมันอึดกันจัง
เฮ้อ สีน้ำตาล
อ้าแฟง
เออ พี่ร็อคเหลือเราสองคน
แฟง
เออ เราต้องมาชิงกันแล้วฮะพี่ร็อค
ไม่มีทางหรอกนะ
เฮ้อ
ชัยชนะจะต้องเป็นของฉัน
มันเป็นศึกของเราอีกแล้วล่ะฮะ ผมจะต้องเก่งกว่าพี่ล็อก
ไม่มีทาง
สีชมพูไก่มา
อ้า อ้า
ตายคู่
โอ้ไม่ โอ้อย่างน้อยเราก็ได้ขี่เจ็ตแพ็กนะเจ้าหมาโง่
เว้อบินได้เออสีน้ำตาลสีน้ำตาลสีชมพูสีแดงแล้วต้องชนะไม่ชนะไม่เลิกเล่นเฮ้อสีม่วงเหลือสามคนแล้วฮะพี่ร็อค เฮ้อเหลือเราสองคนอีกแล้วพี่ร็อคศึกชิงระหว่าง
ไม่ไม่ไม่ไม
นั่นไงสีน้ำตาลผมชนะแล้วทุกคนดูสิ
่ สุดยอด
นั่นคือผม
อย่างน้อยหมาเราก็ชนะ
เท่โคตรโคตรดูสเต็ปผมสิฮะฮัดเชิฟฮัดเชิฟมีพี่หมีอยู่ที่หลังด้วยลำวงดาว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 ไดดดีดงฮ่านั่นแหละฮะทุกคนผมชนะแล้วผมชนะพี่ร็อคด้วยฮ่าฮ่าบอกแล้วว่าผมเป็น
Oh my god!
husky ที่เก่งมากมากอยากเห็นผมไปผจญภัยอะไรกับลูกกระจอกเอ้ยกับพี่ร็อคอีกก็คอมเมนต์บอกไว้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมไปแล้วนะฮะ บ๊ายบาย